เป็นกรณีที่บุรีรัมย์เมื่อวานนี้ นักศึกษาคนหนึ่งนะครับอายุสิบแปดปีนะครับเป็นนักเรียนต้องเรียกว่าอย่างนั้นเป็นนักเรียนชั้นม หก เธออยู่ในอาการตกใจหลังจากที่หนีจากคนร้ายได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์นะครับคนร้ายเนี่ยใช้ปืนจี้บังคับน้องนักเรียนชั้นม หก อายุสิบหกปี ที่นางรองนะครับ บนถนนสายนางรองหนองกี่ บริเวณแยกอบตโคกแร่ คนร้ายใช้วิธีขับรถประกบนักเรียนหญิงที่ขับรถจะกลับบ้านคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะหลังเลิกเรียน สบโอกาสที่เปลี่ยวก็จะใช้ปืนจี้บังคับให้จอดเพื่อจะเอาทรัพย์สินและมีโอกาสก็จะพาไปล่วงละเมิดทางเพศ ระแวกนี้ชาวบ้านบอกเกิดเหตุมาบ่อยครั้ง แต่ล่าสุดน้องผู้หญิงคนนี้ ขออนุญาตนะครับน่าจะเปิดเผยได้เพราะว่าคนร้ายถูกจับกุมในเวลาต่อมาแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องถือว่าเธอได้ช่วยคนอื่นๆด้วย เพราะเธอตั้งสติ เลี้ยวรถเข้าร้านค้าที่อยู่ข้างทางแล้วร้องให้คนช่วยคนร้ายก็เลยหนีเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนแรกมันขับรถตามหนูมาแถวๆหน้า
ต่อมาตำรวจวิทยุสกัดตามเส้นทางต่างๆที่คนร้ายคาดจะหลบหนี
แล้วคราวนี้หนู
แล้วก็ประสานงานจนกระทั่งไปถึงอีกท้องที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จากนางรองไปถึงโนนสุวรรณ ไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเดินอยู่ในตลาดนัดซึ่งอยู่ในตัวอำเภอชื่อนายองอาจเรืองประคำอายุสี่สิบสองปี ค้นมอเตอร์ไซค์ก็พบปืนจุดสามแปดแล้วก็กระสุน สอบสวนจนกระทั่งนายองอาจรับสารภาพคือมียาบ้าอีกหนึ่งร้อยหกสิบสองเม็ดด้วยนะฮะอยู่ที่นายองอาจ
ค่ะ
องอาจรับสารภาพว่ามีอาชีพส่งยาบ้าขายในพื้นที่แล้วยอมรับว่าเป็นคนลงมือจี้เด็กนักเรียนคนนี้ สาเหตุยอมรับว่าไม่ได้หวังทรัพย์สิน เพราะรู้ว่าเด็กก็มีทรัพย์สินติดตัวน้อย เป้าหมายก็คือตั้งใจจะล่วงละเมิดทางเพศ นะฮะ ขณะที่น้องทุน้องผู้หญิงเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ให้การในเวลาต่อมาเธอบอกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านระหว่างทางคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ติดตามมาตั้งแต่หน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลนางรองและพยายามจะบอกให้หยุดรถคือตามมานาน เธอก็พยายามจะหนี คนร้ายเนี่ยขับรถประกบ นี่ประกบตามกันมาประมาณสิบกว่ากิโลตนเองไม่ยอมหยุด พอถึงที่เปลี่ยวคนร้ายชักปืนออกมาขู่ให้หยุด ตอนนั้นตัดสินใจนะฮะตั้งสติ เห็นลู่ทางเลี้ยวรถเข้าร้านค้าข้างทางตรงนั้นเลยนะฮะร้องให้คนช่วยคนร้ายก็หลบหนีไปฟังเสียงน้องผู้หญิง
ก็ตอนแรกมันขับรถตามหนูมาแถวๆหน้าโรงพยาบาลแล้วมันบอกหนูว่าไฟเลี้ยวหนูก็คิดว่าไฟเลี้ยวหนูก็เลยกดปิดไฟเลี้ยวแล้วคราวนี้หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูขับมาเรื่อยๆแล้วเหมือนมันก็ขับตามมาตามหนูมาเรื่อยๆแล้วมันก็ เหมือนเวลารถเยอะแล้วมันจะไม่แซงมันจะไม่อยู่ใกล้หนูมันจะอยู่ห่างๆแล้วพอเริ่มไม่มีรถมันก็จะขับมาจี้หนูแล้วมันจะเอามือไว้ตรงตรงท้องอะค่ะแล้วคราวนี้หนูขับมาถึงช่วงประมาณอนามัยโคกแร่ มันก็เอาปืนออกมาแล้วบอกให้หนูหยุด แล้วหนูก็ทำได้ไม่ถูกหนูก็เลยเลี้ยวเข้ามาตรงซอยอนามัยโคกแร่แล้วหนูก็มาเจอป้าก็บอกให้ป้าเขาช่วยอะค่ะ
นี่ฮะ
อืม
มีสตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยคนอื่นๆด้วยเพราะคนชาวบ้านบอกละแวกนั้นมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้
เกิดบ่อย ค่ะ
ไม่ชิงทรัพย์ก็พยายามจะล่วงละเมิด พูดถึงยาบ้ามีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสองเม็ดที่ตัวใช่ไหมครับมีอาชีพส่งยาบ้าด้วย
ใช่ค่ะ